นี่คือแอป CapCut บนมือถือ และนี่แอป CapCut เวอร์ชัน พี ซี บนโน้ตบุ๊ก และนี่คือโซนไม่ปลอดภัยของ TikTok และนี่คือโซนไม่ปลอดภัยของ YouTube Shorts และนี่คือโซนไม่ปลอดภัยของ Instagram Reels และนี่คือเส้นไกด์สำหรับไว้เล็งเพื่อมาร์กจุดเส้นนำสายตา ใส่ข้อความดึงดูด หรือใส่คำบรรยาย และเป็นเส้นแบ่งจุดที่ถูกบดบัง นี่คือโซนปลอดภัยของคุณ นี่คือโซนไม่ปลอดภัยของคุณ ตรงนี้สำหรับใส่ข้อความดึงดูด นี่คือเส้นนำสายตาของคุณ นี่คือจุดใส่คำบรรยาย เว้นพื้นที่นี้เพื่อซูมเข้าซูมออก อย่าเพิ่มอะไรที่นี่หรือตรงนี้ และจำไว้